Surprise!
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สายการบิน
แอร์หาทำ
เที่ยวบินที่
ต่ออีกงอไหมเอก
ซึ่งจะนำท่านเดินทางไปยังท่าอากาศยาน
อะไรก็ได้
โดยใช้เวลาในการเดินทาง
แล้วแต่กัปตัน
ดิฉันทีน่า
ดิฉันรัน
ยินดีให้คนถึงท่านตลอดเที่ยวบินค่ะ
วันนี้ก็มีลูกเล็กเด็กแดงมาด้วยนะคะ ถ้าทุกคนเห็นกันนะฮะ
ฝั่งเราก็มีนี่ทุกคนเดาออกไหมว่าใคร <laughs> บอกเลยว่าเราอะเมน S.Coups กับจองฮัน <laughs> ฝั่งนู้นล่ะคะ
ฝั่งนี้นะคะอย่างที่เห็นนะคะ ก็จะมีน้องมิงจูนะคะ น้องวันอูซอกมินแล้วก็น้องชานค่ะ
วันนี้ที่พาลูกมาดูเนี่ยเพราะอะไร
เพราะว่าวันนี้นะคะ SEVENTEEN comeback แล้วค่ะทุกคนกับเพลง Ready to Love นะคะ โอ้โห แค่เห็นปกโฟนอนก็ใจบดีแล้วอะ
ดอกไม้เต็มไปหมดเลยตรงกลางนี่ดอก
พ่อหนุ่มดอกไม้
ดอกตรงกลางนี่คือเป็นพ่อหนุ่มดอกไม้ที่หล่อที่สุดอะไรอย่างงี้ปะ
เทพีเทพบุตรอะไรอย่างนี้
โอ้ยไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะป้าไปดูเลยได้ไหม
ได้เลยวงนี้ต้องไปดูเลยนะคะ
อยากดูแล้วอะ
เพราะว่าไม่ไหวแล้ว MV ออกตั้งแต่4 โมง ตอนนี้ก็4 โมงครึ่งเข้าไปแล้วนะฮะ
ต้องขออภัยด้วยนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันเกิดน้องอาริน <laughs> เราก็เลยไปนั่งดูมิวแบงคือแต่เรายังไม่ได้ดูไลฟ์นะ คือพอถึงตอน SEVENTEEN น่ะเราก็ต้องรีบตัดไว้ก่อน เพราะว่าเราจะมาดู MV ก่อน
ใช่ค่ะ งั้นเราก็จะไม่เสียเวลาแล้วนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
เมียว
เมื่อกี้ซอกมินแบบโอ้โห โอ้ยฮารุอ่ะ
โอ้ย ฉันชอบจังเลยอะฉากแบบเนี้ย
ชอบโทนเสียงวอนอูมากเลยอ่ะ โอ้โห แล้วต่อด้วยพี่จิน
โอ้ย
โอ้โห น้องโบ
ฉากในหน้าปกอะ โอ้โห อุ้ยต้องหันกับผมยาวโอ้
น้องดูดีจังเลยรอบนี้
โอ้
โอ้โห พี่ตรงงานก็ไม่เบานะ
แม็กซ์เว ล โอ้ โอ้ my god แบบขอไปดูไลฟ์ก่อนได้ปะ
ไปพี่น่าดูไลฟ์ก่อนเลย ตอนนี้อยากดูไลฟ์เหมือนกัน
คือแบบเห็น MV แล้วต้องดูไลฟ์ต่อ
ไปค่ะ ไปดูไลฟ์ขอแป๊บนึงขอแป๊บนึงทุกคน เดี๋ยวกลับมาค่ะ
แก โอ้ยคือว่าทุกคนแบบโตขึ้นอ่ะเรารู้สึกว่าแบบ vibe ดนตรีหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเราฟังจากดนตรีเราอาจจะไม่รู้สึกว่าเป็นการแบบว่าดนตรีแบบหนักๆแล้วเต้นฟาดๆเหมือนที่ผ่านมาแต่ถ้าอยู่ดูแบบการเต้นจริงๆอ่ะคือถ้าเต้นยังยากยังโหดอยู่ตามสไตล์เซฟอยู่แล้วอะแต่สิ่งที่เราเห็นคือเหมือนแบบมันเป็นเพลงรักเหมือนกันอะแต่ vibe มันต่างกันมากๆเลยอะจากตอนนั้นเป็นเด็กหนุ่มที่แบบขอความรักตั้งแต่ตอนแบบมันเซหรือตอนเยปปืดาที่แบบว่าความรักสดใสอะอันเนี้ยก็เป็นเพลงรักเหมือนกันนะแต่ว่า vibe ที่เขาสื่อออกมาเขาดูแบบโตอะดูมีความ mature มากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบคือตอนที่เราดูเพลงเก่าๆอะเรารู้สึกว่าแบบเด็กหนุ่มขอความรักมันจะดูแบบอุ้ยน่ารักอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ vibe เนี้ยอันเนี้ยที่แบบฟังอะรู้สึกแบบเขินอะ <laughs> บอกว่า แบบเขินมากอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยดีอะคนดูโตดูหล่อดูมีความสุขุมมากขึ้นในการที่จะมาขอความรักอะไรประมาณนี้มั้งพร้อมที่จะรักอะ อ๋อ นั่นแหละ แต่ก็รู้สึกว่ามันมีท่อนก็คือเรารู้สึกความเป็นเซฟอย่างหนึ่งคือท่อนที่มันแบบติดหูอะก็จะมีท่อนที่แบบว่า catchy ท่อนที่ยังติดหูเหมือนเดิมอะไรเงี้ย เช่น you give me purpose อะคนที่ได้ร้องท่อนนี้จะเป็น rap line หมดเลยมั้ง เราฟังแบบว่า เออทั้งที่แบบมันก็แค่ you give me purpose อะแต่ทำไมเวลาเขาร้องคำว่าแค่ you give me purpose อะแต่มันฟังแล้วมันแบบอุ๊ยอะมันแบบอุ๊ยเขินอุ๊ยจะกระเดียมหัวใจอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็จะมีแบบท่อนแบบ Can we stay together กับ 내 곁에 forever อะคือมันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเป็นประโยคบอกรักที่แบบไม่ได้แบบใช้คำว่ารักอะแต่มันเป็นประโยคที่ฟังแล้วก็แบบเอ้ยเหมือนโดนบอกรักอะคุณ มันเป็นประโยคที่ฟังง่ายและ catchy แบบเข้าไปในหูด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ vibe ของเพลงโดยรวมอะเรารู้สึกเหมือนเราเติบโตไปพร้อมเขาอะณจุดหนึ่งเราภูมิใจแล้วรู้สึกว่าเพลงรอบเนี้ยสไตล์เพลงอะเปิดกว้างมากขึ้นเรารู้สึกว่าโอเคเพลงของเซฟมันเป็นเพลงที่ฟังง่ายอยู่แล้วเข้าถึงคนได้เยอะอยู่แล้วค่อนข้าง catchy อยู่แล้วแต่รู้สึกว่าด้วยโทนดนตรีด้วยภาพด้วยทุกอย่างอะ everything อะรอบเนี้ยเรารู้สึกว่าเขาไปอีกขั้นหนึ่งอะมันเป็นการเข้าถึงคนในหมู่ที่แบบกว้างขึ้นอะอันนี้ความรู้สึกนะแกคิดว่าไงอะเราเนี่ยพี่ดูแล้วแบบด้วยทั้งแบบทั้งภาพทั้งเสียงทั้งแบบดนตรีทั้งเสียงร้องอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่ามันแบบเข้าถึงคนหมู่คนได้แบบกว้างขึ้นอะ
ใช่รู้สึกเหมือนกัน คือมันก็ยังมีกลิ่นอายความเป็นเซฟอยู่นะ แต่ว่ามันมีความแตกต่างจากทุกครั้งตอนที่รันฟังครั้งแรกเลยอะแล้วก็ส่วนเสียงร้องที่รันชอบเลยนะ รันชอบเสียงวอนอูตอนเปิด ด้วยความที่เสียงวอนอูเป็นโทนทุ้มอะตอนร้องเปิดอะปกติน้องจะร้องค่อนข้างทุกคนอาจจะจำเสียงตอนเฟียได้ จะเป็นแบบค่อนข้างเขาเรียกไงนะ ใช้คำว่าเกี้ยวกาดเหรอ เออเสียงกราวใจหน่อยๆ แต่รอบเนี้ยนางมาแบบเบาๆ นี่เลยแบบโอ้ตอนเปิดก็ว่าละลายแล้ว เป็นวอนอูแล้วต่อด้วยมินกิวอยู่ไม่ได้แล้วอะหนูอยู่ไม่ได้แล้วพี่น่าหนูแบบ <gasps> แล้วก็อีกท่อนหนึ่งที่ชอบเสียงร้องจะเป็นท่อน bridge คืออย่างปกติที่เราจะคุ้นชินกับ high note ของเซฟอะเรารู้สึกว่า high note มันจะปี๊ดๆเลยอะทุกคนอาจจะนึกถึง high note ตอนอาจูไนส์อะไรประมาณเนี้ยแต่ว่ารอบเนี้ยมันไม่ได้มาสูงปี๊ดแล้วก็ลายประสานของซอกมินกับซึงกวานอะมันพอดีมากสำหรับเราคือชอบมากไม่ได้แบบว่าขึ้น high note จัดๆเลย แต่ฟังแล้วแบบมันเป็น high note ที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเขาไม่ต้องใช้เสียงเยอะอะ get ไหม get ที่หนูจะพูดไหม
มันเหมือนว่าเขาสามารถร้องในโทนที่แบบสบายขึ้นนะณจุดหนึ่งต้องยอมรับว่าเทรนด์ของไอดอลเกาหลีอะยิ่งแบบมันจะมีช่วงหนึ่งเลยที่ทุกคนก็คือฮิตที่จะร้อง high note high note high note กันตลอดอะไรเงี้ยคือเราว่าทั้งซึงกวานทั้งโดกยอมอะคือเขาก็มีความสามารถในเรื่องการ hit high note อยู่แล้วแต่ณบางจุดอะรู้สึกว่าโน้ตประมาณเนี้ยกำลังดีอะที่เขาได้โชว์ range เสียงของเขาแต่มันไม่ได้โอ๊ยปี๊ดมากหรือว่าทรมานหรืออะไรประมาณเนี้ยที่รู้สึกว่ามันเป็น high note ในจังหวะที่กำลังฟังแล้วแบบเพลิดเพลินสบายในขณะด้านหนึ่งเราก็ว้าวอะ
แล้วก็ขอเสริมอีกนิดนึง เรื่องตัว MV อะเราชอบโทนสีรอบเนี้ย สีค่อนข้างหลากหลาย แต่ว่า จะว่าพาสเทลไหมมันไม่ได้พาสเทลขนาดนั้นแล้วมันก็ไม่ได้ฉูดฉาดโทนสีกำลังดีเลยมันหลากหลายมันสวยมากชอบมากรอบเนี้ย
พี่รู้สึกว่ามันเป็นสีที่เป็นโทนที่ดูแล้วให้ vibe แบบโรแมนติก คือเป็นสดใสแบบผู้ใหญ่อะณจุดหนึ่งนะ ไม่รู้ดิ ในความรู้สึกพี่ <laughs> พี่รู้สึกว่าในแบบวัยแบบผู้หญิงวัย30อย่างพี่ แล้วพี่มองไป vibe สีประมาณเนี้ย พี่รู้สึกสบายใจอะพอเราสบายใจแล้วเราก็เลยแบบ ready to love อะค่ะ
เออมองแล้วแบบมันประมาณนั้นแหละมันสบายใจมันอบอุ่นใจอะแซวได้ไหมนี่เพลงบอกรักหรือเพลงขอแต่งงาน
เขาบอกว่าพร้อมที่จะรักไง พร้อมที่จะรักแล้วแต่ด้วยความที่แบบท่อนเนื้อแบบ can we stay together อะไรเงี้ย 내 곁에 forever อย่างเงี้ยโอ้
แต่งงานรอแล้วนะพูดเลย
เขินอะไรอะเราอะ บางคนถ้าตามทวิตเราอาจจะไม่ได้เห็นว่าเราแบบหวีดเซฟชัดเจนอะไรขนาดนั้นอะแต่ก็คือพูดเลยอะว่าเราอะตามเซฟมาตลอดแบบตลอดจริงๆอะในฐานะที่เป็น Pledis stan คนหนึ่งที่แบบตามแบบมาตั้งแต่ซนนบีตามอะไรดูมาอะไรเงี้ยภูมิใจอะเขาเติบโตมาเขาทำเพลงมาด้วยแบบฝีมืออะคือแบบเด็ก 13 คนเนี้ยจากตอนนั้นอะเด็กห้องเขียวอะตอนนี้เติบโตเป็นผู้ใหญ่อะเราก็แบบสร้างสรรค์ผลงานให้เราได้แบบชื่นชมอะให้เราได้รู้สึกดีทุกรอบไม่เคยมีคำว่าผิดหวังกับ SEVENTEEN เลยอะเรารู้สึกภูมิใจมากที่เราแบบเป็นกะรัตอะคนหนึ่งอะรัก Love you 17 I love you
คือไม่ว่าตอนนี้จะหนีไปติ่งวงไหนก็ตามแต่สุดท้ายดิฉันก็ยังคงยอมให้เซฟอยู่เสมอนะคะนั่นแหละค่ะทุกคนอยากรู้ว่า MV ดีงามขนาดไหนทำไมเราถึงแบบว่าหวีดกันม่วนต้วนขนาดนี้แบบว่าหวีดกันลืมเลยเขินอะไรก็ไม่รู้ลองไปดูค่ะ SEVENTEEN กับเพลงใหม่ Ready to Love นะคะสามารถดูได้ที่ช่อง High Label นะคะทุกคน
ค่ะ <laughs> อย่าลืมไปช่วยน้องๆปั่นวิวกันด้วยนะคะ
มันวิวกันค่ะ
뚜뚜 뚜뚜를 좋아해요. 뚜뚜 뚜루뚜루.
ท่านผู้โดยสารคะขณะนี้เราได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อความปลอดภัยกรุณายังคงนั่งประจำที่รัดเข็มขัดนิรภัยท่านสามารถเปิดหัวใจและปั่นวิวให้กับ
SEVENTEEN
ได้ในช่วงเวลานี้ค่ะโปรดระมัดระวังขณะรับชม
SEVENTEEN
เพราะท่านอาจจะโดน
ขโมยหัวใจไปได้
ในนามของสายการบิน
แอร์หาทำ
ขอขอบพระคุณผู้โดยสารทุกท่านที่รับชม และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสได้ต้อนรับท่านอีกในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้
ขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ขอขอบคุณและ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปเด็กๆ bye bye กล้องแล้ว
บ๊ายบาย บ๊ายบาย